เคยเคยมีคนถามว่า เอ่อทำไมการปฏิบัติธรรม จะต้องนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ นั่งสมาธินั่ง โดยส่วนใหญ่นั่งสมาธิก็ เท้าขวาทับขาซ้ายใช่ไหม แล้วก็มือขวาทับมือซ้ายอย่างเงี้ย โดยส่วนใหญ่นะโดยรูปแบบของมัน แต่ว่าการนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิ การทำสมาธิเนี่ย ก็คือทำให้จิตใจเรามันเป็นสมาธิคือความตั้งมั่นมันแปลว่าความตั้งมั่น ตั้งมั่นของจิตใจนะนะ ตั้งมั่นคือมันจิตใจที่ตั้งมั่นคือจิตที่ไม่ ไม่เอ็นเอียงไปกับ อารมณ์ใดๆทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรส ทั้งสัมผัส มันให้มันเป็นกลางๆตั้งมั่นในที่นี้ให้มันเป็นกลางแล้วก็แน่วแน่วแน่ มีความเป็นหนึ่ง ประมาณนี้นะคือนี่คือเรื่องของ การทำสมาธิ ส่วนการนั่งสมาธิก็คือไปทำสมาธิด้วย อริยบทการนั่ง นั่นแหละ หรือทำสมาธิด้วยอริยบทการยืน การเดิน หรือการ นอนก็ได้ นะแต่ส่วนใหญ่นอนเนี่ยมัน มันถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิแล้วเป็นสมาธิในในการนั่งเนี่ย แล้วจะไปนอนทำสมาธิเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเป็นสมาธิมันจะหลับก่อนเป็นสมาธิมัน แล้วก็อีกอย่าง ที่ได้ผลที่สุดเนี่ยก็คือการนั่งเนี่ยแหละ แต่ทีนี้ว่านั่งเนี่ย ถ้าเกิดว่านั่งสมาธิเนี่ยเราจะนั่งพิงอย่างเงี้ยสมมุติว่านั่งเงี้ยทำได้ไหม มันก็ได้แต่ว่ามันก็กึ่งนอนใช่ไหมมันสบายไป ร่างกายมันปล่อย มันจะมันมันสบายไป มันสบายเกินไปมันก็ทำให้เรามันหลับมันเผลอหลับ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ นั่งพิงเสานั่งอะไรต่อมีอะไรนะมันมันจะเผลอหลับ ไวนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการจะนั่งพิงเสาการจะนั่งพิงอาสนะหรือนั่งรูปแบบไหนก็มันจะไม่เป็นสมาธิอันนั้นไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะแต่หมายความว่าผู้ผู้ฝึกปฏิบัติใหม่เนี่ยถ้านั่ง ไปพิงนั่งไปสบายเนี่ยนั่งสบายสบายเนี่ย มันจะ ไม่ไม่ค่อยได้ผล ส่วนใหญ่แล้วนั่งก็คือนั่ง ด้วยอิริยาบถที่เป็น ถ้าจะ พับเพียบก็คือพับเพียบถ้าจะขัดสมาธิ ขัดสมาธิ ขาขวาทับ ขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ประมาณอย่างนี้ แล้วไม่ไม่ไม่ต้องไปเก่งไปเกิงมันนะนะก็นั่งนั่งแต่ทีนี้ว่าด้วยความธรรมดามันก็ ก็เป็นธรรมชาติของร่างกายมันก็ต้องมีการฝืนบ้างมันฝืนอยู่แล้วแหละ อ่าแต่บางทีมันก็ ยิ่งคนที่แบบว่าไม่เคยนั่งนั่งฝึกนั่งใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องฝืนนะ ก็ต้องฝืนฝืนร่างกายเราเนี่ยก่อนเลย ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องฝืนความคิดจิตใจอารมณ์อะไรที่จะต้องไปฝึกสมาธินะสเต็ปแรกของการนั่งสมาธิเนี่ย ก็ให้มันมันชินก่อนสมมุติใครที่จะจะไปฝึกนั่งสมาธิเนี่ยนะ เราเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากเนี่ยเอาแค่ว่าให้มันนั่งได้นานๆก่อน ในในเรื่องของร่างกายนะเพราะว่า ถ้ากายเนี่ยมันยังมันยังไม่มันยังไม่ชินมันยังนั่งได้ไม่นานมันเจ็บปวดเร็วมัน ที่เขาเรียกขันธมารอะไรเนี่ยนะ ถ้าถ้า ถ้ามันนั่งได้ไม่นานอ่ะเออมันก็การที่จิตใจเราจะรวมหรือให้มันเป็นสมาธิ เนี่ยมัน มันคือมันมันต้องใช้เวลานะ มันต้องใช้เวลาไม่ใช่อยู่ปุบปับมานั่งแล้วก็ จะให้มันเป็นสมาธิเลย อันนี้ไม่ได้ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ หลายหลายปัจจัยนะเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยมันหลายปัจจัย อาจารย์ไม่อยากจะไปกล่าวถึงเรื่องของ วาสนาบารมีมากนะแต่ถามว่ามีส่วนไหมเรื่องวาสนาบารมีเรื่องก็มีมีส่วนนั่นแหละแต่ว่าเอาละไอ้กรรมหรือวาสนาการความเพียรในในภพนี้ชาตินี้แหละมันสำคัญความตั้งมั่นความแน่วแน่ในชาตินี้สำคัญกว่า ที่เราจะไปมองว่าเอ้ยเรามี วาสนาบารมี มันมันมันไม่รู้หรอกเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เขาไม่รู้เพื่อนคนอื่นไม่รู้อาจารย์นะแล้วแต่ของใครของมันเลยอันนั้นไม่มีใครรู้แต่ณตอนเนี้ยรู้ เรารู้เราเรารู้เขา ว่าเออคนเนี้ย ก็ยังพอรู้ใช่ไหมยังพอนั่นได้เรียกวาสนาบารมีเราไม่ต้องเป็นนึกหรือว่าแล้ววาสนา มีไหมไม่มีหรือว่าอะไรยังไงก็คือนั่งก็คือนั่งแหละ อันนี้เรื่องของการนั่งสมาธินะสมมุติว่า ทีนี้ มันเคยมีคนถามอาจารย์อยู่หลายครั้งนะเมื่อก่อนนะว่าทำไมจะต้องนั่งนั่งทำไมนั่งเพื่อนั่งคล้ายๆเขาเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อนะถามว่าหลักการมันเนี่ยมันคือเพื่อเพื่อตรงไหนยังไงอะไรยังไงประมาณว่า นั่งแล้วมันจะยังไงมันมีผลดีประมาณไหนให้อธิบาย พอเข้าใจในระคนที่ระดับนั่งพักนั่งแล้วแหละฝึกนั่งเนี่ยแล้วนะ ก็คือ เราจะต้องเข้าใจ โครงสร้างของ ของกิเลส ขันธ์ห้า แล้วก็จิต แต่เอาเอาเรื่องของกิเลสมันจะกว้างไปนะเอาเรื่องขันธ์ห้ากับจิตถ้าเราเราต้องมาเข้าใจโครงสร้างมันก่อนจริงๆไม่ไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะแต่พูดให้ฟังเฉยๆว่าการนั่งการนั่งสมาธิมันจะเข้าไปสู่กระบวนการของ ไปเรื่องไปไปเรื่องของขันธ์ห้ากับจิตเนี่ยนะมันมันมีมันมีแค่นี้แหละ ที่นั่งเนี่ยนะที่นั่งสมาธิเนี่ยนะ เพื่อให้ไป เข้าใจหลักการของขันธ์ห้าแล้วก็จิต อันนี้ก็เป็นเบื้อง เบื้องต้นนะนะเบื้องต้นที่ ที่ที่เห็นว่าเป็นระบบที่ที่ชัดเจนที่สุด ขันธ์ห้าคืออะไรอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่ คลิปก่อนๆที่อาจารย์พูดไว้ บ้างนะ ก็คือ เรื่องของขันธ์ห้าเนาะ เนื่องจากว่า ทำไมจะต้องมาดูขันธ์ห้า ก็เพราะว่า เรานี้มันมีส่วนประกอบหลักๆก็คือขันธ์ห้าแล้วก็จิต ขันธ์ห้าแล้วก็จิต เอาหลักๆนะหลักๆยังไม่ต้องพูดเยอะเอาแค่ว่าพอเข้าใจได้ว่าเออนั่งนั่งสมาธิเนี่ยมันจะไปเข้าสู่ไอ้ตรงขันธ์ห้ากับจิตนี่แหละ ไอ้ตอนเนี้ยตอนปัจจุบันตอนทั่วไปที่เรามีความรู้สึกนึกคิดรักโลภโกรธ ชอบเสียใจร้องไห้หัวเราะอะไรต่างๆมีอะไรเฉยๆทั้งหมดทั้งมวลเราไม่รู้ว่าอะไรคือจิตอะไรคือขันธ์ห้าอะไรคืออารมณ์อะไรคืออะไรคืออะไรเราเราไม่รู้ไง อย่างเช่นมีความทุกข์เกิดขึ้น เราก็ไม่รู้ว่า ความทุกข์อันเนี้ย มันควรที่จะปฏิบัติหรือหรือมองมันในมุมไหนอะไรยังไงนะ อารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ เรื่องของ ขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงาน เราจะต้องมามาพิจารณามาดูมันนั่นแหละมาดูขันธ์ห้านั่นแหละเอาอย่างนี้นะ มาดูขันธ์ห้าเนี่ย แม้แต่การทำสมาธิขั้นต้นเนี่ยก็ต้องมานั่งดูขันธ์ห้าเนี่ยเราจะไปดูจิตเลยมันมันมันก็ มันก็จิตยังไม่เคยสงบมันก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคือจิตอะไรคือขันธ์ห้าใช่ไหมดังนั้นก็ต้องมาดูที่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พูดให้สรุป ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดต่อวันหลังนะ เหมือนว่าสรุป เพื่อที่จะมาพูดต่อนะไม่ได้สรุปแบบจบนะ มันอยู่ที่ว่า เขาบอกว่าทำสมาธิเพื่อเพื่อเพื่ออะไรยังไงเนี่ยนะที่ที่คำถามที่อาจารย์อยากจะพูดถึงเนี่ย อ่ามันก็อยู่ที่ว่า ใครเป็นคนถามด้วยนะ ในคำตอบนะมันมันมันก็ตรงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ถ้า คนทั่วไปหมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้เพิ่งจะเริ่มศึกศึกษา เอ่อเกี่ยวกับการภาวนาอย่างเงี้ยมันก็ ตอบแบบนึง มันเรื่องเดียวกันแหละแต่มันตอบประมาณนึง แต่ถ้าคนที่เข้าใจ ในระดับหนึ่งแล้วอ๋อว่ามันมี ภูมิจิตภูมิธรรมขั้นสมาธิเขามีนะ ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอะไรพวกอย่างนี้นะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจมากแต่ว่า ก็ พอเข้าใจบ้างว่าอ๋อมันจะต้องทำแต่ไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะได้ประโยชน์ตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะ นั่นแหละถ้าคนถามลักษณะนี้มันก็จะตอบ อีกแบบหนึ่งเช่นว่า ก็เนื่องจากว่า คนถ้าคนปฏิบัติเพื่อที่จะ ละหรือวางหรือ อะไร ปฏิบัติเพื่อ บรรลุ ธรรมหรือ ปฏิบัติเพื่อเห็นจิตตัวเอง แบบนี้ ก่อนเนี่ย มันมันก็ต้องตอบแบบนี้เพราะว่า โดยสรุป กิเลสเนี่ยมันอยู่ที่จิต เอาพูดโดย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 สรุปนะว่าไอ้นั่งเพื่ออะไรนะ กิเลสเนี่ยมันอยู่ที่จิต แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า หรือเรายังไม่เคยเห็นจิต สิ่งที่เรียกว่าจิต สิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ย เรายังไม่เคยรู้จัก ส่วนใหญ่นะ เราจะรู้จักแค่ความคิด สมองอารมณ์ สุขทุกข์ เรารู้เรื่องขันธ์ห้าพอเรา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 อยู่กับขันธ์ห้าทั้งวันเราถ้าพูดเราก็พอจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเข้าใจเรื่องจิต เรื่องขันธ์ห้าถึงแม้จะยากแต่ว่ามันเข้าใจง่ายกว่าเรื่องจิต เพราะว่าขันธ์ห้ามันอยู่กับเราทั้งวันเราเราเราเป็นขันธ์ห้าทั้งวันเราเราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรความจริงพอเรามันนั่งพิจารณาแยกแยะออกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันละวันหรือว่า ตั้งแต่เกิดมาหรือว่าอะไรเงี้ย ขันธ์ห้ามันทำงานเนี่ยอย่างที่ว่ามันทำงาน ประสานกันห้าห้าอย่างเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย อารมณ์ที่เกิดขึ้นสุขหรือทุกข์อย่างเงี้ยเราเราก็เห็นว่าเราก็เข้าใจว่าอันนี้คือจิตหรือ คือจิตมันเป็นทุกข์ ทีนี้ คนที่ยังไม่เห็นจิตใช่ไหมคนที่ยังไม่เห็นจิตตัวเองก็จะ ใช้เอาขันธ์ห้านั้นเป็นตัวเราเป็นตัวกู แบบนี้นะ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเรา เพราะว่าเรายังไม่เคยจิตสงบใช่ไหมเราก็เลยยึดขันธ์ห้าเป็นเราซึ่งถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดทุกคนมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถ้ายังไม่เข้าใจหรือหรือยังสมาธิยังไม่เป็นนะ ถ้ายังไม่เคยจิตสงบพูดอย่างนี้ก็ได้อ้าวถ้ายังไม่เคยจิตสงบยังไงก็เอาขันธ์ห้าเป็นกู ตัวกูของกูแน่ๆนอนๆอยู่แล้ว แต่ว่า อันนั้นแหละเอาว่าเมื่อเอาขันธ์ห้าเป็นเรา เวลาขันธ์ห้ามันทำงาน มันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นเราขึ้นมาทันทีขันธ์ห้าทำงานหมายถึงเวลาสมมุติว่า เรามีความรู้สึกตอนนี้รู้ความรู้สึกนะ ความรู้สึกว่า มีความสุข จะสุขอะไรก็ได้ได้รับเงินถูกหวยถูก อะไรก็แล้วแต่มีคนชมมีคนได้สมหวังดังใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีความสุขได้กินได้ ชื่นชมอะไรที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยนะมีความสุข เราก็เลยว่าเราสุขเห็นไหม ในทางกลับกันถ้าเราผิดหวังเราไม่ได้ดังหวังเราได้แล้วมันหา อะไรพวกเนี้ย มันทุกข์ มันเกิดความแบบอดทนได้ยากไงเขาเรียกว่าความทุกข์เนี่ย เราก็ เสียใจร้องไห้ทุกข์ นะ คำถามเออจะบอกว่าไอ้ทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยขันธ์ห้ามันทำงานทำงานคนละครั้งทำงานคนละเวลาทำงานคนละสถานการณ์ ทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเรายังไม่ แยกไม่ออกว่าอันไหนคือจิตอันไหนคือขันธ์ห้าเนี่ย มันเราก็พอมันสุขเราก็สุขตามเพราะว่าเราคิดว่าเป็นเราใช่ไหมอารมณ์นี้มันสุขเราก็สุข สุขกัน จนหมด ไอ้ กำลังของมันน่ะอ่าเพราะว่าเราคนเรามันไม่ได้หัวเราะกันทั้งวันมันไม่ได้สุขทั้งวันหรอกนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ใช่ไหมเราเนี่ยเอา ธรรมะพุทธเจ้าพูดผิดตรงไหนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์มันขันธ์ห้ามันจะทำงานน่ะเราก็หมุนไปตามมันมันให้เราสุขแล้วก็ ไปกับมันสุข พอมันให้เราทุกข์เราเสียใจเราก็ร้องเสียใจผิดหวังเห็นไหม มันเที่ยงไหม มันเห็นไหมมันมันจะเชื่อมโยงไปกับธรรมะไอ้บทอื่นๆเองแหละ เอาแค่เรื่องขันธ์ห้าก่อนนะ ทีนี้สุขทุกข์เห็นไหม บางวันทีนี้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็มีนะบางวันนะ เขาเรียกว่าเฉยๆนะก็เฉยๆ ก็ไม่ได้สุขก็ไม่ได้ทุกข์ก็เฉยๆเอื่อยๆเฉยๆอื่นๆไป อันนี้เรียกอุเบกขา อันนี้ก็ขันธ์ห้าทำงานอยู่เหมือนกันเห็นไหมเราก็ว่าเราอยู่อยู่อย่างนั้นแปลว่าขันธ์ห้าเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นเรา แต่ความจริงแล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องของธรรมะอีก อีกอีกภูมินึง อีก เราก็ไม่อยากจะพูดนะเรื่องภูมิเรื่องระดับเรื่องขั้นเดี๋ยวมันจะดูลักษณะเป็นเป็น เป็นไปยึดคำเกินไปเวลาพูดเวลาจะพูดแบบนี้เราไม่ต้องยึดคำนะ ไม่ต้องพากันไปยึดคำอ่ะมันเป็นภาษา ภาษาแล้วกันให้ให้เข้าใจแบบ โครงสร้างแบบมันแล้วกันว่าจะสื่อสื่ออะไร ก็คือโดยรวมแล้วก็คือจะสรุปเรื่องขันธ์ห้าว่าถ้าอีก ถ้าเราฝึกจนชำนาญถ้าเราเห็นจิตเราแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจและรู้ว่าอ๋อขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ยความจำความรู้สึกนึกคิดโศกเศร้าเสียใจอะไรต่างๆ มันไม่ใช่เรา อืม เอ๊ะมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เรานี่ พอมันไม่ใช่เราเนี่ยมันมีข้อดีใช่ไหม มันมีข้อดีนะ มันมีข้อดีมากๆด้วยนะ ถ้าเราบอกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราหรือเขาหรือรู้สึกหรือต่อให้ไม่ได้รู้แบบ รู้แจ้งนะอ่าไม่ได้รู้แจ้งหรือบรรลุอะไรแต่ว่าโอ้พอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วอันนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเวลา ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเพราะว่าเวลามันสุขมันทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เราจะแยกตัวออกจากสิ่งที่ว่าสุขว่าทุกข์ได้ ไอ้สิ่งที่ว่าสุขว่าทุกข์เราก็เพียงแค่มองอยู่เห็นอยู่รู้อยู่ จะสุขจะทุกข์จะเฉยๆจะนึกจะคิดจะปรุงจะแต่ง ขันธ์ห้าจะเสื่อมจะเจริญจะตั้งอยู่จะดับไปอะไรก็ตามเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ย เราเป็นผู้รู้มัน มันก็ทำงานไปอันนี้ข้อดี ข้อดีแล้วเราเวลาร้องเสียใจเราก็รู้เราไม่ใช่ไม่รู้เราไม่ใช่คนบ้าใช่ไหมดีใจเราก็ดีใจแต่เรารู้ว่าเออเราดีใจ แต่เราไม่ไปเป็นสิ่งที่ว่าดีใจทั้งหมด อย่างนี้นะ นี่คือคืออันนี้คือแค่ย่อๆนะว่ามันมันจะเพราะว่ามันจะพูดแบบ ตอบทันทีมันมันไม่ได้ไอ้คำถามที่ว่าเพื่ออะไรเงี้ยอันนี้จะเห็นภาพว่าอ๋อเนี่ยขันธ์ห้าถ้าเราต้องเราต้องกลับไปดูว่าขันธ์ห้ามีอะไรก่อนแล้วกันเนาะการทำงานขันธ์ห้าประมาณไหนดูที่คลิปอาจารย์ก็ได้กลับไปดูก็ได้หรือดูตามยูทูบยูทูบครูบาอาจารย์โอ้ยมีเยอะแยะ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่เราต้องมาดูขันธ์ห้า เมื่อ ทีนี้ ระดับอีกแปลว่าจิตที่มันละเอียดขึ้นมาอีก เป็นจิตที่แบบว่าละเอียด ขึ้นมาอีกก็คือจิตที่ สงบตัวลงได้ ด้วยหลักที่ว่าเรามานั่งภาวนาเนี่ยแหละ เดี๋ยวค่อยกลับย้อนกลับไปเนาะว่า โดยส่วนตัวอาจารย์ภาวนามามายังไงใช้คำบริกรรมพุทโธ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  หรือว่า อานาปานสติดูลมหายใจ หรือ กำหนดรู้หรือแบบไหนยังไงแล้ววิธีที่เคยทำมาโดยส่วนตัวอาจารย์นะทำอันไหนถนัดอันไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง คิดว่ามันเป็นประโยชน์แหละเป็นเล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่ได้อะไรก็ กลับมาจากทำวัดก็ว่างก็ ก็เออนั่งกินน้ำก็เลยเออนึกได้ก็เลยเล่าให้ฟัง เพราะว่าก็ก็ว่าจะเล่าแหละนานแล้วเรื่องเรื่องที่ว่ามีคนถามมาแต่จริงๆเขาถามนานแล้วนะก็ไม่ได้ถามณที่นี้นะ แต่ก็คิดได้ว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะพูดมากนะ ทีนี้ อีกความละเอียดหนึ่งก็คือว่า เมื่อจิตเราสงบ ในสมาธิ ขันธ์ห้ามันจะหายไป อันนี้พูดให้ฟังแบบ รวมๆก่อนนะ ขันธ์ห้ามันจะหายไปมันหายไปไหนไม่รู้ ไม่ต้องไม่ยังไม่ต้องไปพูดถึงเอาว่ามันจะหายไปหายใจจากความรู้ที่เราเห็นว่าสุขว่าทุกข์ว่านึกว่าคิดอะไรเนี่ย มันจะหายไป ขันธ์ห้าหายไป มันก็ไอสิ่งที่ว่าเราบอกว่าเราเป็นขันธ์ห้าเนี่ยมันหายมันแปลว่าเรามันหายไปด้วย แต่ทีนี้ว่าเราหายแบบลักษณะสมาธิเนี่ยเราไม่ได้หลับใช่ไหม อ่าถ้าไม่ได้หลับเนี่ยมันจะรู้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าจิตหรือผู้รู้ ยังอยู่ เราก็ไม่หลับเรามีสติอยู่เพราะว่าสติมันจะกอดอยู่กันกับ ผู้รู้อันเนี้ย แล้วก็เป็นผู้รู้ล้วนๆล้วนๆเลยอีก อีก ความละเอียดหนึ่งนะ นั่นแหละ ทีนี้เราจะเข้าใจชัดขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งเลยว่าอ๋อ ที่นั่งสมาธิ มาหาสิ่งนี้นี่เอง อ่ามาหาก่อนนะยังยังไม่ต้องไปพูดเรื่องถึงปัญญาที่ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าพระผู้ท่านปฏิบัติหรือ นักภาวนาเพื่อที่จะหลุดพ้นพ้นทุกข์ในวัฏสงสารอะไรต่างๆนานายังไม่ต้องไปพูดก็ได้เอาแค่ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่เราหลงมานี่หลงขันธ์ห้านี่เอง ว่าเป็นเรา อ่า ทีนี้เราแท้ๆมันไม่น่าจะใช่ขันธ์ห้าแล้วว่ะอะไรประมาณนี้อันนี้นี่สมมุติพูดให้ฟังนะ แล้วมันก็จะบอกว่า อ๋อเราเราเนี่ยมันน่าจะเป็นจิตซะละจิตนี่เราแน่ๆ เห็นไหม นี่ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ทีนี้จิตเป็นเราแล้วนะ เราเป็นจิตจิตเป็นเรา ในขั้นต้นนะก็ยังดีกว่าเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเรานะ อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าเห็นจิตจริงๆนะจิตที่รวมจริงๆนะ เราเป็นจิตจิตเป็นเรา มันมันใกล้เคียงที่สุดแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงที่สุดนะมันใกล้เคียงที่สุดไอ้ที่สุดเนี่ยมันมีอีกขั้นภูมิหนึ่งนะ ที่ที่จิตมันไม่ใช่เราเราไม่ใช่จิตไปนู่นอีกนะ เอาคนทั่วไปเนี่ยสเต็ปทั่วไปที่บอกว่าพอที่จะพูดได้นะถ้าเหนือกว่านั้นมันก็ไม่นะเราก็ไม่ได้กล้าเราก็ไม่ มันก็ ยังไงอ่ะมันมัน มันจะมาพูดโฉงฉางไม่ได้มันต้องมันต้องเฉพาะ เอาว่า ถ้าหากว่า ทำจิตให้มันสงบได้สักครั้งหนึ่งหรือว่ากี่ครั้งก็ได้เอาเราจะเห็นว่าอ๋อนี่คือผู้รู้อันนี้คือธาตุรู้อันนี้คือจิตอันนี้คือขันธ์ห้าเอาล่ะทีนี้ เรารู้แค่นี้ก่อนก็ยังสุดยอดทำไมครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแค่จิตสงบและแค่จิตสงบแบบงูแลบลิ้นเอ แป๊บเดียวฟ้าแลบแป๊บเดียวเนี่ยคือ เกิดมาไม่เสียชาติเกิด อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลา คนเรามันโอ้มันมันมันจะมารู้ขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เรา ต่อให้มันยังยึดอยู่นะ เรายังไม่ได้พูดถึงวางนะ วางต้องวางด้วยปัญญานะอันนี้มันไม่วางหรอกคือรู้ก่อนรู้ก่อนให้รู้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไอ้วางไม่วางเราจะไปเราจะไปวางเฉยๆไป นึกว่ากูเออไม่ใช่กูกูวางแล้วกันมันมันไม่ได้ มันมันไม่ได้นะ เออมันไม่ได้ แต่ว่าเรามาพูดถึงว่าขั้นตอนมันมันต้องรู้ก่อนรู้ว่าอ๋อนี่คือขันธ์ห้าอันนี้คือจิตนะ ก่อน นะดังนั้น ดังนั้นจะต้องมาทำกัน ทำให้จิตมันเป็นสมาธิ เพื่อที่จะ สมมุติว่า ขันธ์ห้ามันกับจิตเนี่ยมันกอดกันอยู่แบบนี้ เพื่อที่จะเราใช้สติใช้หลักของสมาธิเนี่ย แยกมันออกให้เห็นเฉยก่อนว่าอันนี้คือขันธ์ห้าอันนี้คือจิต อันนี้คือธาตุรู้ผู้รู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ อืมอันนี้คือขันธ์ห้า ทีนี้อย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยที่สุดให้รู้ก่อนแล้วกันว่าอ๋อนี่ที่เรามองว่ามันเป็นเรามาตลอดตั้งแต่เกิดเนี่ย มันชักไม่ใช่แล้วเว้ย เออนี่มันมันมีอันนึงอีกที่มัน มันละเอียดกว่านี้มันมันมีคุณค่ากว่านี้เราไปยึดอันนี้เนี่ย เรียบร้อยเลยเนี่ยถ้าเรายังแยกไม่ออกนะเอาแค่แยกออกก่อนนะ เอาแยกออกก่อนอันวางได้ไม่ได้นั้น ตัวนี้ก็ก็ก็อีก อีกความเพียรหนึ่งอีกขั้นภูมิหนึ่งนะ วางได้ไม่ได้นี่อีกอย่างหนึ่งนะแต่แยกออกก่อนนี่นี่คือแบบ แล้วแยกออกแยกก็คือต้องเป็นสมาธิก่อนนะอ่าต้องพูดเรื่องเป็นสมาธิก่อนนะ ดังนั้น เดี๋ยววันหลังจะมาพูดถึงว่า วิธีการเฉพาะอาจารย์นะเฉพาะอาจารย์นะและที่ครูบาอาจารย์สอนมานะ ฝึกมา แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นสมาธิ ได้ด้วยการฝึกแบบไหนอะไรยังไงนะนะ ถึงมาเห็นขันธ์ห้าไม่คิดอะไรว่านี่นะไอ้เรื่องวางไม่วางนี่ มันไกลเกินที่จะมาเล่านะเอาเล่าแค่นี้ยังจะเล่า ทั้งพรรษานี่จะหมดไหมนะ เอาวันนี้ก็ เอาว่าประมาณอย่างเงี้ยก็วันนี้เนาะ อืม ว่าการที่ว่าเราทำ สมาธิเพื่ออะไร ก็สรุปแบบโดยย่อนะโดยย่อเพื่อไปไปเห็นเพื่อไปเรียนรู้ขันธ์ห้าไปเห็นขันธ์ห้าแล้วก็จิต หรือเพื่อไปแยกขันธ์จิตออกจากขันธ์ห้า หรือไปรู้สองอย่างนี้ มันไม่มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ก่อน แต่ว่ามันจะมีอีก ต่อไปอีกว่ารู้แล้วยังไง เหมือนก็กลับมาที่อาจารย์ที่พูดว่ากลางๆว่าอยู่ที่ว่าใครเป็นคนถามว่ารู้แล้วยังไง ถ้านักปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานมันก็พูดอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมรู้แล้วยังไงยังไงถ้าแค่ว่าโอ้ วัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา คนทำงาน ก็แนะนำไปอีกแบบหนึ่งว่ารู้แล้วเพราะเพื่อที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตครอบครัวในชีวิตจริงในความพลัดพรากในความโศกเศร้าเสียใจในความเห็นไหม เพราะความทุกข์ไม่มีใครอยากได้ แต่ว่า เราจะต้องอยู่กับสิ่งที่ว่ามันเรียกว่ากองทุกข์โลกนี้มันประกอบด้วยความทุกข์ตลอด เราต้องมาเรียนรู้สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่านั่นแหละ กับโลกนี้ความพลัดพรากความนี่แหละตายกันเป็นเบืออยู่ทั่วไงเนี่ยยิ่งยิ่งจะต้อง ยิ่งจะต้องเห็นความจริงนะ ยิ่งจะต้องเห็นความจริงนะ ไม่ใช่โศกเศร้าตื่นตระหนกอย่างเดียวเลยแต่ไม่มองถึงความจริงของความจริงเลย แบบนี้นะ นี้เราก็พูดในความ ในมุมของพระแล้วกันเนาะมันก็ต้องพูดในมุมนี้แหละความจริงของมันที่จะเรียนรู้ของความเป็นความตายความไม่แน่นอนในชีวิตความไม่แน่นอนเรื่องกับโรคภัยอะไรต่างๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาเล่าฟังวันหลังนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างขออนุโมทนา สาธุ กับทุกคนขอให้ได้ทุกคนห่างไกลจากโรคภัย